ถามว่ายากไหมยังถือว่าง่ายอยู่นะครับแมงมุมเออพวกค้างคาวยิงยากกว่านี้เยอะ ตอนนี้ยังถือว่าชิลได้อยู่ มาถึงคืนที่เก้าครับ คืนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังนั่นแหละ
สุริยะคราดพราดสองเรื่องเราให้ได้ประสบพบผ่านวิญญาณ
เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PT Show Channel นะครับ และก็ผมอยู่ในเกม Dead Target นะครับหมุนสล็อตแป๊บหนึ่งเก็บเงิน กำลังจะพูดเรื่องโฆษณาเข้าพอดีเลยเมื่อกี้ตัดคลิปแทบไม่ทันเลย โอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับเราจะมาเล่นกันในโหมด ยืนให้ได้นานเท่า ไม่รู้มันชื่อโหมดอะไรนะเป็นมันคือโหมดที่ว่า ยืน อยู่อย่างนั้นน่ะจะไม่จบสักทีจนกว่าเราจะตายนะครับ โอเคเรามาลองเล่นกันเลยนะครับ มันชื่อว่าแม่น้ำผีดิบนะครับยืนให้นานที่สุดเท่าที่นานได้นะครับ โอเคถ้าพร้อมแล้วก็ยังไงโฆษณาอีกแล้วผมต้องตัดคลิปเป็นว่าเล่นเลยนะมันโฆษณาบ่อยเกิน นะครับ โอเคเราก็มีลูกซองรัวนะครับแล้วก็แมกนัมนะครับแล้วก็ชุดเกราะเลเวลสามนะครับ พร้อมแล้วไปลุยกันครับมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถยืนได้นานสักแค่ไหนเอาแมกนัมเล่นดีกว่า เพราะว่าช่วงแรกมันไม่ค่อยแรง ซอมบี้ไม่ค่อยอึดนะครับ ได้เลยตัวละนัดได้เลย นี่ชิวๆด่านแรกชิวๆเลย ยืนให้ได้นานที่สุดนะครับด่านนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะยืนได้นานสักเท่าไหร่นะครับ เราตายก็ถือว่าจบคลิปพอดีเลยนะครับสำหรับ อี พี นี้ แต่ว่าจะพยายามไม่ตายแล้วกันมาดูว่าผมจะยืนได้นานสักเท่าไหร่ เล่นไปเรื่อยๆ ช่วงช่วงเลเวลแรกๆอ่ะซอมบี้จะยังไม่ถึกมากนะครับ แต่ช่วงหลังๆอ่ะซอมบี้ซอมบี้จะถึกมากเลย เป็นโหมดที่ดีนะครับโหมดนี้ยืนได้นานๆก็จะทำให้ เราได้ทองคำมากขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาที่เราเล่นโหมด เวลาที่เราเล่นโหมดหลักนะครับเราค่อนข้างจะใช้ทองค่อนข้างเปลือง ก็เป็นโอกาสดีครับวันนี้ก็ชิวๆมาเก็บทอง นะครับ นี่ ตัวละหนึ่งนัด แจกให้ตัวละหนึ่งนัด หนึ่งนัดตัวละหนึ่งนัด อืม ยังชิวได้ช่วงนี้ชิวได้บอกเลย แต่ช่วง คืนที่สิบไปละยาก ช่วงตอนนี้อยู่ในคืนที่สี่นะครับ คืนที่สี่ก็ถือว่ายังยังยังสบายอยู่ แบบว่าหนึ่งนัดหนึ่งสังหารอยู่นะครับ อืม อืม ยังได้อยู่ได้เรื่อยๆครับ มาถึงคืนที่ห้าแล้วครับ ผ่านมาห้าคืนแล้วนะครับตอนนี้ มานู่นละ ดูดิจะตายไหม ตัวอ้วนยิงสี่นัดเลย วิ่งหมา อื อึดจังวะ มันจะมีบางตัวด้วยนะที่อึด ไม่ตายหนึ่งแม็กไปแล้ว ไม่ตาย โอ้โห ได้มาแล้วครับ ห้าทองคำ ทองคำแท่ง มูลค่า ห้าบาท ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อย เพิ่งผ่านมาห้าคืนนะเนี่ย ตอนนี้ เดือดดันเลย เอาไม่อยู่ อุ้ย ใช้ผิดจังหวะหรือเปล่าวะ ควรจะเก็บเดือดดันไว้เล่นคราวหน้าหรือเปล่า แต่ว่าเราใช้ไปแล้วอะ ไม่เป็นไร จัดการมาก่อนมาเร็ว รีโหลดรอ นี่กระสุนจะหมดแล้วนี่หว่า สงสัยออกเกมไปต้องไปซื้อใหม่แล้วครับ แต่คงไม่ใช่ อี พี นี้ คงต้องเป็น อี พี หน้า ถึงค่อยซื้อ ถอดหมวกให้ ถอดหมวกให้ อุ๊ย หมดลูกพอดีชิบหายแล้ว โดนเปลอะหน้าไปทีนึง โอ้ย ซอมบี้เฮงซวยแตกใส่หน้ากู ปล่อยหมาเหรอ โอ้มุกนี้ ไม่ค่อยปลื้มนะ อะไรกัดครับ อะไรกัดมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ว อุ้ย โอ้หมาเยอะ หมาเยอะ แล้วลูกหมดด้วยนะ อือหือ คือหมาถามว่ายากไหมยังถือว่าง่ายอยู่นะครับ แมงมุม เออพวกค้างคาวยิงยากกว่านี้เยอะ ตอนนี้ยังถือว่าชิลได้อยู่ มาถึงคืนที่เก้าครับ คืน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลังนั่นแหละ อุ้ย สองนัดว่ะ เดี๋ยวพี่อย่าวิ่ง เดี๋ยวหกล้ม บอกไม่เคยจำ อืม อืม โอ้โห ถึก ใช้ได้เลย อุ้ย ถือโล่ นี่นี่นี่ รีโหลดพร้อม คลื่นที่สิบ มึงเอ้ย ความหายนะมาละ เริ่มจะยิงไม่ค่อยเข้าเลยนะงานนี้ มาละ เอาไอ้ตัวนี้ออกไปก่อน นั่นแหละ โอ้ย หมดลูกเร็วด้วย เอาพิษออกไปก่อน เดือดดานไป รีโหลดปั๊บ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 ยิง ต้องใช้เดือดดานแล้วครับ รอบนี้ไม่ไหว กระสุนหมดแล้วนี่หว่า ว้า เป็นปืนดีกว่า ลูกซองดีกว่าไหม จังหวะแบบนี้มันมาแล้วพี่ค้าง นี่ ยังถือว่าแรงอยู่นะ เพราะว่าไปอัพมาไง อีพีแล้วจำได้หรือเปล่า ยังจำได้ไหม จำได้หรือเปล่าว่าไปอัพมา มัน เดินมาชิวเลย แรงอยู่ แรงอยู่ เผลอๆแรงกว่าแมกนัมด้วยนะเนี่ยนะ ดีเลยครับ งานสนุก งานหรรษา จัดมา จัดมาอย่าให้เสีย ใกล้จังเลยนะ นี่ไหน รีโหลดรอเลย อยู่ไกลเกิน ไม่อยากยิง เปลืองกระสุน เข้ามาใกล้ๆนิดนึง จะได้ รัวให้ไงล่ะครับ โอ้ย โดนกระจายกันทั่วหน้า เจ็บกันทั่วหน้า เจ็บกันทั่วหน้าครับงาน อื้อหือ อื้อหือ แจกความสุข ให้กันทุกคน เจ็บกันละนาว ไม่กระสุนปืนเหลือน้อยยังวะ อืม จบเกมคงต้องไปตุนไว้จริงนะครับ อ้าว พูดเป็นเล่นครับ ตอนนี้มาถึง คลื่นที่สิบสามแล้วนะครับ อย่าทำเป็นเล่นไป มาถึงคลื่นที่สิบสามแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ จัดการแมงมุมก่อน ค้างคาว ไม่ใช่แมงมุม นั่นแหละ สวย ใครอยู่ใกล้ๆอ่ะยิงมันก่อน อุ๊ย มันยังมาได้อีกเนาะ อืม โคตรเปิดหน้าไปหนึ่งที ยังยืนยันได้ ยังยืนหยัดยืนยันได้ต่อ ยังได้เรื่อยๆ ผมยังชิวไหว ว้าว ใช้เดือดดาลได้อีกทีแล้วเว้ยเฮ้ย เก็บไว้ก่อน มาทางไหนอะครับ มาทางไหนครับ โอ้คุณพระ นี่ เป็นพวกที่ไม่ชอบเลยนะ มาแล้ว โอ๊ย โอ๊ย หนักหน่วง หนักหน่วง ดอกนี้หนักหน่วง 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 เก็บไว้ อย่าพึ่ง กดเดือดดาล โอ้โห โห ดูเลือดสิครับ ท่านผู้ชมครับ นี่เพิ่งผ่านมาได้สิบสี่ สิบห้าคลื่น นี่คือคลื่นที่สิบห้า ผมนี่แทบจะตายแล้ว อะไรกันครับเนี่ย เพิ่งผ่านมาสิบห้าคลื่น เล่นกันหนักหน่วงเหลือเกิน เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน เดี๋ยวไม่ทันใช้ นั่นแหละ สวยงาม อู้อย่าเล่นค้างคาวดีวะ ไม่สันทัดกับค้างคาววะ โหบินมากันระนาวเลย อย่ากัด อย่ากัดผม อย่ากัดผม ยังยืนหยัดได้จ้ะ ยังไหวอยู่ ยังไม่ตาย ผมยังมีชีวิตสำรองเสมอ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ แต่คราวนี้ตายจริงแน่นอนถ้าเลือดหมดตัว ต้านไว้ก่อน ว้าย ผ่านขึ้นที่สิบห้ารับมาอีกห้าทองคำครับผม โอ้โหยืนหยัดยืนนาน ยืนนานเป็นที่หนึ่ง หันมาซิใคร นี่ไงหันมาซิ แป๊บหนึ่งขอรีโหลดก่อนอย่าวิ่งดิครับ ไม่เคยจำเลยเหรอ บอกว่าอย่าวิ่งไงล่ะ ทำไมไม่จำวะบอกว่าอย่าวิ่งเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะเรื่องวิ่งเนี่ยบอกกี่ทีทำไมไม่จำ บอกว่าอย่าวิ่งไงล่ะ โอ๊ยกระสุนหมด ขอโทษกระสุนหมด ว่าพี่ช่างถึกเหลือเกิน ถึงไม่ตายสักที โอเค ไปต่อกันเลยครับที่คลื่นที่สิบเจ็ด จะไปได้สักยี่สิบคลื่นไหมวะ ถ้าไปได้นี่เยี่ยมมากเลย แต่สถานการณ์ดูตึงเครียดตึงเครียดตอนนี้ โอ้โหอย่ามาประชิด ขวนเบาๆก็เจ็บได้ นั่นแหละสวย เด็ดดานช่วยชีวิต ยังเหลืออีกเหรอ มันไกลไปนะเพื่อน แต่ว่าสกัดไว้ก่อนก็ดี สกัดไว้ก่อน เล็งหัวแล้วยิง อุ๊ยเอ้านัดเดียวบ้าเหรอใส่กระสุนตั้งหลายลูกเมื่อกี้เกิดบักบ้าบออะไรเนี่ย ใส่กระสุนไปตั้งตั้งหลายนัดยิงออกนัดเดียวโอ้โห เร็วจริง จะตายแล้วครับผมจะตายแล้วผมจะตายแล้ว ผมยังอยู่ โอ้ยเลือดน้อยมาก ไปต่อกันที่คลื่นที่สิบแปด เดี๋ยวเดี๋ยวมีเพิ่มเลือดนี่หว่าเพิ่มเลือดก่อนเออนี่ไงเลือดเต็มละ เออเนาะมีเพิ่มเลือดก็ควรจะใช้นะบางที อืม เดือดดานไปอีกหนึ่งที ยังปล่อยหมารอดมาได้ตัวหนึ่ง ไม่ใช่ตัวหนึ่งแล้วถ้าจะเยอะเลย โชคดีมีเลือดสำรองว่ะ พอดีอุปกรณ์พยาบาลเป็นสิ่งที่ผมไม่ค่อยได้ใช้เลย กระเป๋าก็เลยเยอะหน่อยแหมลืมคิดถึงเรื่องนี้ไปได้ไงวะเนี่ย งั้นต้องจัดเต็มกันหน่อยครับ จัดไปเต็มเต็มเต็มแม็กเต็มเหนียวเล็งไอตัวระเบิดก่อน นั่นแหละสวยงาม ยังได้อีกเรื่อยๆ ไปให้ถึงคลื่นที่ยี่สิบ โอ้โห สุดยอดว่ะ มันเกินไปละงานนี้ เล่นไม่มีหยุดหย่อน ปราศจากโฆษณามากั้นกั้นกาย เพราะว่านี่คือโหมดยาวถ้าเล่นโหมดสั้นนี่ต้องดูโฆษณาอย่างต่ำประมาณ สิบถึงยี่สิบ สามสิบ โฆษณาได้ อื้อหือตัวอะไรวะ อุ้ยเปิดหน้า มันเปิดหน้าอย่างนี้ไม่โอเคเลยนะพี่เดือดดานไป ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ครับ อุ้ยถึกว่ะ อกกบบ่ ว่าละตัวอะไร นี่เป็นตัวชิบหายอีกตัวหนึ่ง เพิ่มเลือดอีกเต็มหลอด ไม่ยอมตายหรอกตราบใดที่ยังมีหีบเลือด ก็จะลุกขึ้นมาเรื่อยๆ กล่องปฐมพยาบาลผมเยอะ ผมจะใช้ไปเรื่อยๆ ทดสอบตัวเองด้วยว่าคลิปนี้จะยาวกี่นาที นั่นสินะ คลิปนี้น่าจะยาวมากๆ มากถึงมากที่สุด เริ่มยิงไม่เข้าแล้ววะ ชิบหายแน่เลย โอ้โห เดือดดันไป ใช้เดือดดันไป แทบจะยิงไม่เข้าแล้ววะ เล็งกบก่อนอันตราย โอ้โห ไม่เข้า แทบจะไม่เข้าเลย พอแล้ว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 พี่ อุ๊ย อยู่ใกล้จัง เพิ่มเลือดก่อน อือหือ อือหือ อุ๊ย แม่เจ้าอยู่ใกล้แล้วยิงไม่เข้าด้วย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ อยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วยิงไม่เข้า ตายแล้ว จะตายแล้ว หมายถึงกูอะจะตายแล้ว มาถึงคืนที่ยี่สิบได้ ขนาดนี้ มึงยังต้องการอะไรอีก มานี่ เร็ว ยิงหัว โอ้ย ถึงเรียบร้อยครับ คืนที่ยี่สิบ อุปกรณ์ปฐมพยาบาลผมหมดแล้วครับ ชีวิตผมคงจบสิ้นในเร็วๆนี้ อย่างแน่นอน คงโอกาสรอดคงมีต่ำมาก นั่นไง มารอบทำร้ายกูตั้งแต่เมื่อไหร่ โอ้โห มานี่ มานี่ ด้านหลัง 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 จะตายแล้ว กูจะตายแล้ว ปืนหมด กระสุนหมดพอดี เหี้ย ล้มเรียบร้อย โอ้โห สุดจริงผ่านไปได้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คลื่นนะครับ ฆ่าซอมบี้ตาย สามร้อยเก้า ตัว ได้โบนัส สองพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ โบนัสยิงหลายตัวได้ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ได้ไอเทมอีก สามพัน โบนัสคลื่น ยี่สิบ นะครับ รวมเป็นเงินทั้งหมดผมได้เงินจากด่านนี้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ทองคำ ยี่สิบ นะครับ ถือว่าค่อนข้างจะได้เยอะ นะครับ แล้วก็ใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกัน นะครับ มันเป็นคลิปคลายเครียดนะ แต่ว่าช่วงหลังๆ <laughs> ช่วงหลังๆก็เหมือนจะเครียดเหมือนกัน นะครับ โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้า ถ้าผมว่างครับ โอเค บายครับผม